สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดจะมาสอนนะคะวิธีหาหวยรัฐบาลนะคะ วิธีการหาสูตรนี้นะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ เราจะใช้หลักแสนนะคะ บวกหลักแสนนะคะ แล้วก็บวกหลักหมื่นนะคะ แล้วก็บวกหลักพันนะคะ แล้วก็หลักพันอีกหนึ่งรอบนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรหวยรัฐบาลนะคะ เราจะใช้หลักแสนบวกหลักแสน บวกหลักหมื่น แล้วก็บวกหลักพัน แล้วก็บวกหลักพันนะคะ ได้ผลเท่าไหร่เราจะใช้แค่หลักหน่วยนะคะ เราจะใช้แค่หลักหน่วยนะคะ ของงวดวันที่หนึ่งนะคะ เดือนสอง เก้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสองบวกสองนะคะ ก็ได้เท่ากับสามนะคะ แล้วก็นับไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ ก็เป็นสี่นะคะ วันที่สิบหกนะคะ หลักแสนคือสี่นะคะ สี่บวกกับสี่นะคะ แล้วก็หลักหมื่นก็คือสองนะคะ แล้วก็บวกสอง หลักพันก็คือสี่นะคะ เราก็บวกสี่ แล้วก็บวกสี่นะคะ ผลนะคะ สี่บวกสี่บวกสอง แล้วก็บวกสี่บวกสี่นะคะ ได้เท่ากับนะคะ ได้ สี่บวกสี่บวกสองเป็นสิบ สิบแปดนะคะ ได้สิบแปด เราจะใช้แค่หลักหน่วยก็คือแปดนะคะ แล้วก็นับไปอีกหนึ่งแต้มนะคะ ก็เป็นเก้านะคะ ก็เป็นเก้า เราก็จะได้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นนะคะสองตัวนะคะ ต่องวดนะคะ อย่างงวดวันที่หนึ่งก็คือสามกับสี่ผลออกนะคะ หกศูนย์สามสามเก้า ก็เข้าตัวสามนะคะ ส่วนวันที่สิบหกนะคะ คำนวณแล้วได้แปดกับเก้านะคะ แปดกับเก้าผลของวันที่หนึ่งเดือนสามออก ห้าสามแปดเจ็ดสามนะคะ ก็เข้าตัวแปดนะคะ ก็เข้าตัวแปดของเรานะคะ ก็เข้าตัวแปดนะคะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนนะคะ บวกกับหลักแสน แล้วก็บวกกับหลักหมื่นนะคะ แล้วก็หลักพันสองรอบนะคะ คำนวณต่อนะคะ ของวันที่สามนะ ของวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะ หาของวันที่สิบหกเดือนสามนะคะ หลักแสนก็คือแปดนะคะ บวกกับแปดนะคะ แล้วก็บวกหลักหมื่นก็คือสามนะคะ แล้วก็หลักพันก็คือห้าแล้วก็บวกห้าอีกหนึ่งรอบก็คือหลักพันนะคะ แปดบวกแปดบวกสามบวกห้าแล้วก็บวกห้านะคะ ก็ได้นะคะแปดบวกแปด สิบหก สิบหก สามบวก ห้าบวกห้าได้เท่ากับเก้านะคะนับไปอีกหนึ่งแต้มก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ นะคะก็ผลของวันที่สิบหกเดือนสามออก สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้านะคะ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้าก็เข้าตัวเก้าของเรานะคะ เข้าเด่นเก้าของเรานะคะ เอาละค่ะงวดนี้หนึ่งมีหนึ่งเมษายนนะคะหนึ่งเมษายน หนึ่งทับสี่ของเรานะคะ เราก็จะใช้นะคะ หลักแสนของงวดวันที่สิบหกบวกกับหลักแสนก็คือแปดบวกแปดบวกกับหลักหมื่นก็คือเก้านะคะแล้วก็หลักพันก็คือศูนย์แล้วก็บวกกับศูนย์นะคะ แปดบวกแปดบวกเก้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้นะคะ ห้า นะคะเด่นตัวแรกของเราก็คือห้านับไปอีกหนึ่งก็เป็นหก นั้นหมายความว่านะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนนี้เด่นห้ากับหกนะคะเด่นห้ากับหก นะคะตัวเด่นของเราได้แล้วต่อไปเราจะหาตัวจับนะคะวิธีการหาตัวจับเราจะใช้สองตัวล่างนะคะบวกกันนะคะ อย่างงวดวันที่หนึ่งเดือนสองนะคะ สองตัวล่างก็คือเก้า เจ็ด เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบหกก็คือหกนะคะคูณสามคงที่นะคะคูณสามคงที่ หกคูณสามได้เท่ากับสิบแปดนะคะก็คือแปด นะคะ ได้ตัวจับก็คือแปดนับไปอีกหนึ่งแต้มก็คือเก้านะคะ ตัวจับอีกตัวหนึ่งนะคะเราจะใช้ หลักสิบบวกกับหลักหน่วยบนนะคะอย่างงวดนี้ก็คือศูนย์บวกกับเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เอาละค่ะ สูตรนี้นะคะสูตรนี้เราได้แล้วนะคะก็คือตัวเด่นก็คือสามกับสี่ส่วนตัวจับนะคะเราจะใช้หลักหน่วย นะคะล่างบวกกับหลักสิบล่างนะคะ แล้วก็นับไปอีกหนึ่งแต้มนะคะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ หลักหน่วยบนบวกกับหลักสิบบนนะคะ สรุปนะคะ ตัวจับได้ทั้งหมดห้าตัวก็คือสาม สี่ แปด เก้า เจ็ดนะคะของงวดวันที่สิบหกเดือนสอง ผลก็ออกหกศูนย์สาม สามเก้าก็เข้าตัว สามเก้าของเรานะคะเข้าสามเก้าของเรานะคะ เห็นไหมคะเข้าสามเก้านะคะ ส่วนวันที่หนึ่งเดือนสามนะคะ เราได้ตัวเด่นแล้วนะคะก็คือแปดกับเก้านะคะ ส่วนตัวจับก็คือหลักหน่วยล่างบวกกับหลักสิบล่างก็คือสามบวกกับเก้านะคะได้เท่ากับสองคูณสามคงที่ได้เท่ากับหกนับไปหนึ่งแต้มก็คือเจ็ดนะคะ ตัวจับของเราได้แล้วนะคะก็คือหกกับเจ็ดอีกตัวหนึ่งนะคะ หลักหน่วยบนแล้วก็หลักสิบบนบวกกันก็คือศูนย์บวกสามได้เท่ากับสามนะคะ ชุดนี้เราก็จะได้นะคะแปด เก้า หก เจ็ดแล้วก็สามนะคะ แปด เก้า หก เจ็ดแล้วก็สามก็เข้านะคะงวดของวันที่หนึ่งมีนา ผลออกห้าสามแปดเจ็ดสาม นะคะห้าสามแปดเจ็ดสามก็เข้า ตัวสองตัวบนนะคะ ก็คือสาม แปดแล้วก็เจ็ด สามล่างนะคะ นะคะสุดนี้เข้าสองตัวเลยเห็นไหมคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ สุดแรกเราจะใช้หลักแสนบวกกับหลักแสนนะคะแล้วก็บวกกับหลักหมื่น แล้วก็บวกกับหลักพันบวกกับหลักพันนะคะ หาต่อนะคะ งวดวันที่สิบหกมีนานะคะ หลัก สองตัวล่างก็คือเจ็ดกับสามบวกกันเจ็ดบวกสามได้เท่ากับศูนย์คูณสามได้เท่ากับศูนย์ นะคะนับไปหนึ่งแต้มก็คือหนึ่ง นะคะอีกตัวหนึ่ง สามบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนะคะ นั้นหมายความว่าชุดของงวดวันที่สิบหกมีนาคมก็คือ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็หนึ่งนะคะ ผลของวันที่สิบหก มีนาคมนะคะ หวยรัฐบาลออก สี่สองสองหนึ่งเก้านะคะสี่สองสองหนึ่งเก้าก็เข้าตัว เด่นก็คือเก้าแล้วก็ตัวจับก็คือหนึ่ง หนึ่ง เก้านั่นเองค่ะ เอาละค่ะงวดนี้นะคะหนึ่งเมษายนเราได้ตัวเด่นแล้วนะคะก็คือห้ากับ หกส่วนตัวจับนะคะสองตัวล่างหนึ่ง เก้านะคะบวกกันก็ได้เท่ากับศูนย์ คูณกับสามคงที่ศูนย์คูณสามได้เท่ากับ ศูนย์นะคะแล้วก็นับไปอีกหนึ่งแต้มก็คือหนึ่งนะคะตัวจับอีกตัวหนึ่งนะคะสองบวกกับสองนะคะก็ได้เท่ากับสี่นะคะ และได้แล้วนะคะงวดของวันที่หนึ่ง ชุดของเราก็คือห้า หก ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สี่นะคะห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่นะคะ เอาละค่ะ ถ้าจับออกมานะคะก็ ชุดแรกก็คือห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ นะคะ ชุดที่สองก็คือหก ศูนย์ หก หนึ่ง แล้วก็หก สี่ นะคะ แล้วก็หนึ่ง สี่นะคะชุดของวันที่หนึ่งเมษายนหวยรัฐบาลนะคะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็หนึ่ง สี่นะคะเด่นสุดนะคะก็คือห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะห้าหนึ่งหนึ่งห้าฟันนะคะ เอาละค่ะสูตรนี้สมาชิกก็สามารถที่จะลองเอาไปคำนวณวิเคราะห์กันดูนะคะ สูตรก็คือสูตรนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ สมาชิกก็สามารถที่จะกดติดตามนะคะมีสูตรใหม่ๆก็จะเอามาให้สมาชิกได้พิจารณากันเช่นเดิมนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะ